สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในสภาพนะคะ จริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปเนาะก็เลยเป็นสภาพแบบว่า <laughs> อยู่บ้านชิวๆนิดนึงคือหน้าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ นอกจากทาปากนะคะ คือวันนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจที่จะยื่นภาษีออนไลน์นะคะ หลังจากที่ผลัดมานานมากๆ ปกติเพิร์ทก็ยื่นเองทุกปีนี่แหละ แล้วก็ด้วยความที่เป็นฟรีแลนซ์เอกสารเราจะเยอะมากๆค่ะ นี่ให้ดูตัวอย่าง อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ เพราะว่า คือเหมือนนายจ้างแต่ละเจ้าเขาก็จะต้องออกเอกสารให้เราใช่ไหมคะ เราก็มีหน้าที่ต้องรวบรวมแล้วก็เอามายื่นเอง บางปีเนี่ยมันเยอะถึงแบบ 30-40 ฉบับอะค่ะ แล้วเวลาเขาเรียกดูเอกสารก็คือปวดหัวมาก ที่ให้ดูเมื่อกี้คือยังไม่หมดนะ มันยังมีในเป็นไฟล์ PDF ออนไลน์อีกประมาณอีก 10 ฉบับ อ่ะพลอยไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะพลอยก็คือปีนี้จะเป็นปีแรกที่เพิร์ทจะยื่นเครดิตภาษีเงินปันผล เพราะว่าปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ได้เข้าลงทุนใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกกังวลกับตรงนี้มากๆ จนตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยฉันไม่สามารถยื่นออนไลน์ได้แล้วนี่แน่เลย ฉันจะต้องไปที่สรรพากรเพื่อให้เขาทำเรื่องให้นะคะ แล้วก็ดูคลิปของอาจารย์กุ้งดูหลายรอบมากๆ ดูแบบ คือเขาก็พูดเรื่องนี้หลายรอบแล้วนะในหลายๆคลิป ดูเสร็จแล้วก็เอ้ย อ่ะ โอเค มันมีการหักภาษี2ต่อ แล้วยังไงอ่ะ งงๆ จะยื่นเองจะรอดไหมนี่ จนวันนี้ลองมาได้ยื่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูเอกสารของเพิร์ทก่อน มันเยอะมากเพื่อนๆ มันแบบ <laughs> เยอะเหมือนเอกสารฟรีแลนซ์นั่นเลย จากตอนแรกที่คิดว่าไม่สามารถทำเองได้แน่ๆนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เข้าระบบไปดูก็พบว่าจริงๆมันง่ายมากๆเลย เพราะว่าในระบบที่กรมสรรพากรเขาทำมา เราสามารถคีย์ตัวเลขเข้าไปแล้วเขาก็คำนวณในส่วนของเครดิตภาษีมาให้เสร็จสรรพเลยค่ะ หรือจริงๆมันมีทางลัดที่ง่ายกว่านั้นอีกจากการดาวน์โหลดเอกสารจาก TSD ซึ่งเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเอกสารที่ทาง TSD เขาส่งมาให้เราก่อนดีกว่า ตอนนี้เพิร์ทรวบรวมมาได้ทั้งหมด 12 ฉบับ ซึ่งไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะ แต่คิดว่าครบ ตลอดทั้งปี ก็เวลาเขามีใบอย่างนี้ส่งมาให้นะคะ ก็อยากให้เก็บเอาไว้เพื่อประโยชน์ในการยื่นภาษีอย่างตอนนี้ล่ะค่ะ ขอโทษที่มาทำคลิปช้านะคะ เพราะว่าเพิ่งจะยื่นจริงๆ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยื่นกันไปหมดแล้วนะคะสำหรับการยื่นภาษีของปี 2564 ซึ่งจะสามารถยื่นได้ถึงวันที่ 8 เมษายนของปี 2565 ค่ะ อีกประมาณ 1 เดือนเนาะ จากที่เพิร์ทสแกนดูในนี้นะคะ มันจะมี 2 แบบ ก็คือแบบที่ได้รับเครดิตภาษีเงินปันผลกับแบบที่ไม่ได้รับเครดิตภาษีเงินปันผลนะคะ แบบที่ได้รับเขาจะเขียนระบุไว้ตรงนี้ค่ะ ใต้คำว่าประเภทเงินได้ที่จ่ายนะคะ ถ้าอันไหนได้รับเครดิตภาษีเขาก็จะระบุไว้เลยว่าได้รับเครดิตภาษี โดยจ่ายจากกำไรสุทธิของกิจการที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในอัตราดังนี้ อัตราร้อยละ 20 ของกำไรสุทธิ ก็ในใบที่เพิร์ดมีทั้งหมดเป็นร้อยละ 20 หมดเลย แต่ว่าถ้าเขาระบุไว้ร้อยละเท่าไหร่ก็ไปใส่ตามนั้นนะคะ แล้วก็จะให้ดูประเภทที่ไม่ได้รับเครดิตภาษี เขาก็จะระบุไว้แบบนี้ค่ะ กรณีผู้ได้รับเงินปันผลไม่ได้รับเครดิตภาษีเนื่องจากจ่ายจากกำไรสุทธิที่ได้หักผลขาดทุนสุทธิมาไม่เกิน 5 ปีก่อนรอบระยะเวลาบัญชีปัจจุบัน เขาก็จะชี้แจงเหตุผลนะว่าทำไมถึงไม่ได้รับเครดิตภาษีค่ะ มีอีกอันนึงเดี๋ยวนะที่เป็น เคสตัวอย่าง อันนี้ในกรณี ไม่ได้รับเครดิตภาษีเนื่องจากจ่ายจากกำไรสุทธิของกิจการที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ในเคสนี้นะคะ เราจะไม่ได้ถูกหักภาษีนะ อย่างใบเมื่อกี้บอกว่าเราไม่ได้รับเครดิตภาษี แต่ว่าเราถูกหักภาษีไป อันนี้ก็คือเขาไม่ได้หักไว้แต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าเคสนี้เป็น BOI ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งตอนยื่น เอาละค่ะ รวบรวมเอกสารพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปยื่นกันค่ะ การยื่นภาษีออนไลน์นะคะ ก็เข้าไปที่ www.rd.go.th นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการยื่นออนไลน์กดนี้ไปค่ะ เข้าสู่ระบบนะคะ ยื่นแบบออนไลน์ เข้าสู่ระบบ โอ้ยยังมี OTP อีก เข้าสู่ระบบมาแล้วเขาก็จะให้เราขอรหัส OTP ค่ะ ไปหน้ายื่นแบบ เมื่อเราเข้าระบบมาได้แล้วนะคะ ก็จะมี section ต่างๆตามนี้เนาะ ซึ่งวันนี้เพื่อจะโฟกัสที่รายได้จากการลงทุน สังเกตว่าช่องของเงินปันผลจะอยู่ตรงนี้ค่ะ จึ๊บเงินปันผลส่วนแบ่งจากกำไรหุ้นกองทุน ใครมีกองทุนที่ทำลดหย่อนภาษีไว้หักภาษีไว้ก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ค่ะ กดระบุข้อมูล เขาจะให้เราเลือกนะว่าเป็นหุ้นหรือกองทุน เดี๋ยวเพิ่ลองคีย์ให้ดูสัก อันสองอันแล้วกันนะ ในกรณีนี้เป็นหุ้นนะคะ ก็ให้เราเลือกหุ้นค่ะ เลือกชื่อบริษัท ซึ่งตรงนี้เราสามารถพิมพ์ไปก็ได้ค่ะ เพจยื่นเป็นอันนี้ เขาจะขึ้นข้อมูลมาให้เรียบร้อย อัตราภาษีนะคะ อันนี้ก็คือช่องที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้ อัตราร้อยละ 20 บริษัท SAAM เงินปันผลส่วนแบ่งกำไร อันนี้ให้ใส่ช่องจำนวนเงินที่จ่ายนะคะ 120 <laughs> น่ารักมาก เขาจะขึ้นมาแล้วตรงนี้ ช่องที่เราคีย์ไป เครดิตภาษี 30 หักไว้ณที่จ่าย 12 บาท แต่จะเห็นได้ว่าถ้าเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะ ผลรวมของส่วนผู้มีเงินได้ รวมเครดิตภาษี ดูรายละเอียดการคำนวณ เราสามารถดูได้ว่า เนี่ยสรุปออกมาค่ะ เราจะได้ภาษีคืนมาเท่าไหร่หลังจากรวมเครดิตภาษีเงินปันผลแล้ว จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ 12 บาท เหมือนตอนที่เขาหักไปนะ เราจะได้คืน 42 บาท เพราะว่ารวมกับเครดิตภาษีอีก 30 บาทตรงนี้ค่ะ จากนั้นมีกี่อันเราก็ add เข้าไปนะคะ ทีนี้เพิร์ทจะ add อันที่มันเป็นไม่ได้รับเครดิตภาษีกันบ้าง เราก็ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเขาหักภาษีจากเราไป เราแค่ไม่ได้ตัวเครดิตภาษีเพิ่มนั่นเองค่ะ ตราภาษีบอกไม่ได้รับเครดิตภาษี อันนี้ก็ต้องติ๊กเป็นช่องนี้ค่ะ ไม่ได้รับเครดิตภาษี เงินปันผลที่จ่าย 150 บันทึก ตึ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าเราถูกหักภาษีไป 15 บาท เห็นไหม ใบเยอะ แต่แต่ละอันตะมุตะมิ น่ารัก อย่างอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้รับเครดิตภาษีจำนวนเงินปันผล 2,000 อันนี้เป็น2เคสแล้วนะคะ สำหรับตัวที่ได้รับเครดิตภาษีและตัวที่ไม่ได้รับเครดิตภาษีนะคะ ทีนี้มาดูตัวที่ไม่ถูกหักภาษีบ้างดีกว่า ในนี้เพิ่มมีอยู่อันหนึ่งคือ SFLEX อันนี้เราต้องติ๊กเป็นยกเว้นภาษีค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้หัก ถ้าดูในใบก็คือภาษีที่หักและนำส่งไว้จะเป็น0บาท แต่เราต้องยื่นไปด้วย น่ารักอีกแล้วตัวแรก <laughs> สังเกตว่าช่องนี้ก็จะไม่ได้ขึ้นอะไรมานะคะ เพราะว่าหุ้นตัวนี้เป็น BOI ค่ะ ทีนี้ถ้าเพอขี้เกียจมายื่นทีละอันแบบนี้นะ เขาบอกว่ามันมีทางลัดในการไปดาวน์โหลดเอกสารจาก TSD ค่ะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ อัปโหลดข้อมูลจาก TSD แต่ทีนี้เราต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ คือเราต้องไปเข้า Investor Portal ของ TSD ก่อน ล็อกอินแล้วก็ไปดาวน์โหลดไฟล์มาค่ะ จากนั้นก็เลือกไฟล์มาใส่ไว้ในนี้ อัปโหลดข้อมูล ทีนี้ทุกอย่างก็จะขึ้นมาเลยค่ะสำหรับกรณีนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆเทรดหุ้นที่มีระบุอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วค่ะ ก็สามารถไปดึงไฟล์มาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เข้าไปเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ TSD Investor Portal ก็คลิกเข้าสู่ระบบ ล็อกอินไป ในกรณีนี้เพิร์ดยังไม่ได้สมัครนะคะ ก็ เดี๋ยวสมัครไปด้วย โอเคค่ะ ขอกลับมาที่หน้าเดิมนะคะ เนื่องจากเพิร์ดยังไม่ได้รับการ Verify จากทาง TSD นะคะ ต้องรอวันทำการพรุ่งนี้เนาะ ก็เลยไม่สามารถทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูได้สำหรับการอัปโหลดข้อมูลจาก TSD นะคะ แต่ว่าจะบอกวิธีให้ก็คือหลังจากที่เราล็อกอินเข้าระบบของ TSD Investor Portal แล้วก็ไปในส่วนที่เขาให้ดาวน์โหลดไฟล์สำหรับยื่นภาษีค่ะ แล้วจากนั้นก็คือเอาไฟล์มาอัปโหลดตรงนี้ได้เลย เลือกไฟล์ อัปโหลดข้อมูลแค่นี้เองค่ะ หุ้นทุกตัวที่เราถูกหักภาษีไว้ก็จะขึ้นมาใน list นี้ค่ะ ทีนี้ที่เพิร์ทำไว้ก่อนหน้านี้ก็หายไปด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตทำตัวอย่างใหม่ ซึ่งสมมติว่าเป็น Advance เครดิตภาษีที่ 20% สมมติว่าเราได้ปันผลมา 10,000 บาท จึ๊บบันทึกลงไป ถ้าไปดูข้างล่าง คลิกตรงรายละเอียดการคำนวณเขาก็จะบอกมาว่าเราโดนหักภาษีไป 1,000 บาท มีเครดิตภาษีอีก 2,500 นะคะ เพราะฉะนั้นภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายทั้งหมดก็คือ 3,500 บาท แบบนี้ค่ะ เมื่อกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกไปค่ะ มันก็จะมาขึ้นอยู่ในช่องนี้ค่ะ เงินปันผล เราก็ดูถัดไปนะคะ ลดหย่อนนู่นนี่นั่นก็กรอกไป แต่ว่าอันนี้เพิร์ดยังไม่ได้กรอกรายได้เนาะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ทีนี้มาถึงหน้าสุดท้ายของการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่เราจะยื่นภาษีค่ะ ให้เรามาดูตรงนี้นะคะ ยอดภาษีสุทธิ ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆยื่นภาษียื่นรายได้งานประจำอะไรของเราไปแล้วด้วยเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆยื่นในส่วนของเงินได้ทั้งหมดลดหย่อนทุกอย่างแล้ว แล้วให้มาดูตรงช่องนี้ค่ะ การคำนวณภาษี ถ้าจะดูรายละเอียดก็คือดูในส่วนของวิธีการคำนวณ อันนี้คือมันใส่ไปแค่ 12,000 ไง มันเลยแบบไม่ได้โดนหักภาษีนะคะ ได้รับการยกเว้น มันก็เลยไม่ขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดตัวฐานรายได้เราเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่จะบอกก็คือถ้าสมมติว่ายื่นเครดิตภาษีเงินปันผลแล้วทำให้เราจ่ายภาษีแพงขึ้นมีฐานภาษีที่สูงขึ้นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปแล้วก็ไปลบในส่วนของเครดิตภาษีออกก็ได้ค่ะก็คือเราไม่จำเป็นต้องยื่นในส่วนของเงินปันผลก็ได้ เอาละค่ะก็หวังว่าในวันนี้เพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะเกี่ยวกับเครดิตภาษีเงินปันผลซึ่งเพิร์ทก็เพิ่งได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นตอนที่มาลองยื่นเองนั่นแหละค่ะยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะใครอยากเข้าใจมากขึ้นว่าเครดิตภาษีเงินปันผลเป็นอย่างไรแล้วก็มีวิธีคิดคำนวณยังไงก็สามารถดูได้ในรายการภาษีของอาจารย์กุ้งได้เลยนะมีอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยค่ะสำหรับในส่วนของการแนบไฟล์จาก TSD ถ้ามีใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรือถ้าอยากให้มาทำคลิปอีกก็บอกกันได้เช่นเดียวกันค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงานค่ะวันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย